ครับ ผมจะพาเข้ามา ชม นะครับ วัดบางนานะครับ พอเข้ามาถึง หน้าวัดเสร็จก็ จะเห็นโบสถ์ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครมา เที่ยวหรือว่า ก็จะเห็นว่าพุทธรูปอยู่ด้านบน มากราบ ขอพรได้นะครับ ทางขึ้นครับผมจะพาขึ้นไปด้านบน ขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นหลวงพ่อ วัดไร่ขิงนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ จะพาลงไปด้านล่างนะครับเพื่อไปดูหมู ทองแดงนะครับซึ่ง ตัวใหญ่มากนะครับ ก็เป็นหมูตัวใหญ่รุ่นแรกนะครับ สร้างจากเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นบนอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมีพญาครุฑอยู่ด้วยนะครับ ก็เข้ามาถึงห้องเก็บพญาครุฑแล้วนะครับ ก็พญาครุฑหลวงปู่เส็งนะครับ คาถาบูชานะครับท่องนะโมสามจบนะครับเราก็ท่องนะครับ ชมดูหมูรุ่นแรกนะครับ พญาครุฑรุ่นแรก ผมก็ดูชมได้ยากนะครับ เพราะ บางท่านก็ ไม่ว่างที่จะมานะครับ อนุโมทนาไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงริมเจ้าพระยาแล้วนะครับ ก็อากาศ เย็น สดชื่นมากครับ อ้อมสะพานดูนะครับ มีประวัติของหลวงปู่เส็งนะครับ
เออ แล้วต่อมา เมื่อปี
และท่านอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราว
22นะ
นี่โยมมาถวายเหรอ
ปี 22 นะญาติโยมเขาเห็นหลวงปู่เนี่ยโอ้เกจิมากก็เลยให้สร้างพญาครุฑ
ครับโยม
สร้างพญาครุฑมาก็ต้องไปขอในหลวง
โมนาสาธุนะโยมนะ
ขออนุญาตอย่างในหลวงนะ แล้วได้มาเนี่ยที่รูปนี้อ๋อเขาไม่มี
ไม่มีกล้องมาต้องส่ง
เดี๋ยวทำ
กล้องสองนี่มีมั้ย
ไม่หรอก
อ๋อ
นั่นแหละปัจจุบันเนี่ยถึงได้ดังครุฑดังหมูอ่ะเพราะเดิมมันมาอย่างนี้ หมูอ่ะเขามาถวายให้ไม่ใช่บางคนบอกว่าหมูมันลอยยามามันติดมาก็จะว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ มานั่นเลยแล้วหมูอ่ะเขาว่าอย่างนั้นกันบอกไม่ใช่แต่แปะที่ขายของต่างหาก เขาเอาหมูมาถวายคือว่าเขาขายอะไรได้สำเร็จแล้วก็เขาจะซื้อลูกหมูมาถวายวัด2 ตัวเขาบอกอย่างนั้นให้มากินข้าวที่เหลือๆนี่ไงข้าวเหลือๆทิ้งนะไม่ได้ไปไหนอ่ะ
แต่ปรากฏว่าหมูนี่พอเขาไปลองยิงแล้วมันยิงไม่ออก
หมูมันก็ออกไปกินข้าวเขา
ออกไปกินข้าวเขา
เขาก็กลัวชาวบ้านจะเอาปืนยิงเอาไปแกงกินเขาสงสารหมู ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยบอกเลยให้เสกให้หมูปืนยิงไม่ออก หมูก็ทำหมูเนี่ยวิ่งรอบโบสถ์เนี่ยหมูเป็นๆเนี่ยตอนนั้นปลุกเสก ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะไอ้ตัวใหญ่นะวิ่งรอบโบสถ์ น่ะประวัติมันมาอย่างนั้น แล้วต่อมาก็ เขาเห็นดีๆแล้วก็โอ้โหหมูดีก็ให้สร้างพญาครุฑ นะให้สร้างพญาครุฑมาเมื่อปี22อ่ะ นั่นแหละเขาไปขอในหลวงเสร็จแล้วทีนี้ก็ได้มาถ้าหลวงไม่ในหลวงรอเก้าไม่อนุญาตเหรอเขาก็จะสร้างไม่ได้มันก็ผิดกฎของข้าราชการเขา ใช่ไหมของสูงนะพญาครุฑ เป็นอย่างนั้น นี่แหละก็เลยสร้างมาเนี่ยวัดแรกเนี่ยในประเทศไทย เนี่ยวัดนี้เป็นวัดแรกที่สร้างพญาครุฑสร้างหมูสร้างพญาครุฑเนี่ย ต่อมาวัดที่อื่นๆแล้วเขาล้อเลียนตามเลียนแบบ ถ้าวัดเจดีย์หอยก็เมื่อก่อนเขาเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่อาจารย์คลองตึงอ่ะ วัดเจดีย์หอยอ่ะ เขาเนี่ยเขาเลย ขอสร้างเอาชื่อที่นี่ วัดเจดีย์หอยอ่ะ นั่นแหละตอนผมขับแท็กซี่อะนะฉันขับแท็กซี่อยู่อ่ะบรรทุกของเนี่ยให้ทุกวันรถชนกันนี่ แล้วผมนั่นแหละเลิกไม่ไหวแล้วอายุเราก็เยอะแล้วเลิก รถก็ขายไปหมด เนี่ยนั่นแหละเริ่มมาอย่างนี้แหละ พยายามพูดประวัติของเขาอ่ะ มาตั้งแต่พศตั้งแต่เขา ก่อน22อ่ะ จ้ะพอปี22หัว
แล้วตะกั่ว
เมื่อก่อนนี้เนื้อโลหะแล้วตะกั่วมันมีสองเนื้อ ตะกั่วลมดำโลหะอะไรไม่รู้แต่ฉันไม่ได้สนใจเขาเอง
อ๋อ
ไม่รู้อย่างสองอย่าง ข้างในเป็นทองแดงแต่มันลมดำมามันเป็นดำมองให้เป็นตะกั่วอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าใช้ให้ตะกั่วเนี่ยอันนี้ให้ไปมันก็มองแล้วก็เป็นตะกั่วนะแต่ข้างในเป็นทองแดง
อืม อืมครับ
ทั้งเหลืองทั้งแดงเนี่ยยันวิอม มันก็เป็นทองแดง
อืม
แต่เราจะรู้ว่าที่นี่ตะกั่ว
ตะกั่วอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ตะกั่วอย่างเดียวเลยแล้วก็ลมฟัน
อ๋อ ตะควัน
จะขาวกับดำนะ
เอาก็ได้
เรียกลมฟันนะที่ลมดำอ่ะแต่เนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกัน
คือเอาไปชุบทองไอ้ที่ว่าเมื่อกี้ไมคอนเนี่ยนะ ที่โน้นเขาก็ดูว่ามันเป็นตะกั่วจะได้ถ้าไม่ใช่นะจะชุบไม่ได้ ถ้าทองแดงก็ได้อย่างอื่นจะไปชุบเป็นทองไม่ได้เสียน้ำยาเขาแพง ที่ของหลอดอะ
กล้อง กล้องอยู่ที่อาจารย์อยู่ที่พระโก้มีกล้องตัวนึง
ในของหลอดเขาทำให้ได้อย่างที่บอกว่าไปชุบเอา
อืม
เป็นทองเอาผมชุบมาคนเขาสวยเขาชอบขอไปหมดเลย
อืมอืม
ไม่เป็นไรบอกฝากไว้ให้ ก็วันหนึ่งคิดดูเนี่ยนะ เขาใส่บาตรมาข้าวชุดหนึ่งก็30 บาท ปัจจัยอีก20 บาท ลิโพอีก1 ขวดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ต่อวันเนี่ยคิดอย่างนี้นะ
อืม
แต่เราอันนี้ถามพวกก็แจกเขาเลยใช่ไหม
อืม
เอ้าก็นึกคิดถึงบางคุณเขาบ้างสิให้เราทุกวัน70-80 บาทเนี่ยให้มาเป็นเวลาตั้ง5 ปีอย่างเงี้ย
อืมครับ
จะให้เขาไม่ได้หรือของที่ดีๆเนี่ย
อืม
ใช่ไหมล่ะฉันก็ให้เขาไปไง แต่ลูกสาวคนที่ใส่บาตรทุกวันบอกฉันมีลูกชาย2 คนน่ะ ขอสัก2 ตัวเถอะ <laughs> พุทธให้เอาไปเลย
เออก็ใส่ทุกวันไง
เลี่ยมไว้อะไรไว้ดีมากเลยแหละเขาจะได้ไม่ต้องเลี่ยมนี่เราก็ให้ไปมันไม่มีกรอบไม่มีอะไรมันลำบากฉันก็เลยคิด ไปทำให้เสร็จดีกว่า แบบกลมๆเนี้ยเขาจะแขวนได้เลยนี่ เนี่ยจะเอาแจกเขาด้วยแบบเนี่ยกลมๆเนี่ยนะเนี่ย แจกเขาทุกวันเลย ใส่บาตรวันเกิดปุ๊บ เนี่ยไปเลย <laughs> ไม่ต้องไปหาแล้วแขวนได้เลยเขาจะได้สบายใจไง คิดอย่างนั้นไม่คิดอะไร ไม่คิดตังค์ไม่ต้อง นะ ใส่บาตรมาก็เหลือทั้งค่าอาหารแมวนะปลา อยากได้อย่างเงี้ยบอกจะบอกแล้วไง เขาคิดยังไงก็สบายใจก็อย่างนั้น สุขใจดีกว่านะ ดีกว่าต้องมานั่งอย่างนี้
นี่